สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเพาะไอ้ซูกินี่เขียว แตงเขียวมรกต ลูกดกรสหวานของ 3A นะคะ นี่ปลูกได้แล้ว อีกหน่อยก็หมดฝน ลูกเขียวยายพิชฉีกให้หน่อย ฉีกให้หน่อย เดี๋ยวจะกล้าไว้ เอาถุงละสองต้น มีหก มันมี 12 เมล็ด <laughs> มี 12 เมล็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่เอาหกกระถาง
เอาสองบ่
อ่ะ อันละสอง จิ้มมัน ปีที่แล้วปลูกอร่อยดี เดี๋ยว ขยี้อันนี้แล้ว ไหนอะ จำได้ไหมนี่ <laughs> หนึ่ง สอง มาละบะ
บ่ อันนี้ใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่แล้ว
อันนี้ใส่ยัง ยัง มาละบะ หก เห็นปะ บอกว่ามี 12 มีหลายอยู่คนนั้นต้น 12 เผื่อไว้ นี่ อันนี้เอาไว้ใส่ไหลสตรอเบอรี่ เอากะละมังนั่นมาใส่อะผิด กะละมังนั้นมาใส่ อันนี้กรอกแล้วก็เอาไปไว้ใต้สตรอเบอรี่ เผื่อว่าอันไหนมันมีไหลออกมาแล้วก็จะจับจิ้มเลย แล้วก็เป็นรากแล้วก็ขยายต่อ เอาไว้ขาย ขายสตรอเบอรี่ ส่วนอันนี้จะเป็นซูกินี่ โอ้ ได้หก เจ็ด เจ็ดต้น อันนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีค่ะ